สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Nattawat Creative Gamer กับเกม Minecart Tales นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิด Minecart Tales นะครับ มา หลังจากที่ผมได้ลองเล่นไปสักพักนะครับ ผมจะรู้ว่าเกมนี้มันยากมากๆนะครับ แต่ผมมั่นใจในฝีมือของผมนะครับ ว่าผมจะสามารถผ่านจุดๆนี้ไปได้นะครับ มาดูกันเลย เดี๋ยวขอคลิปของเกมก่อนนะครับ คลิปมารู้กัน ผมได้ข่าวว่าเกมนี้ต้องใช้สมาธินะครับ แต่ผมไม่ต้องใช้หรอกครับ เพราะผมนั่งมาเยอะแล้ว <laughs> เฮ้ยนั่งสมาธิ กูเล่นมุกอะไรของกูเนี่ย อืม ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมได้ผ่านมันมาแล้ว เฮ้ย ฮ่าฮ่าโฮฮ่าฮึฮ่าเอ้า the fuck กูกดแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมฝันไปนะครับ ผมตายไปหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะขึ้นตัวเลขไว้ให้ทุกท่านดูว่าผมตายไปเท่าไหร่แล้ว เฮ้ย มันก็ไม่ได้นะอะมันก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับผม แต่มันยากเกินกว่าที่ผมจะเล่นได้ เฮ้ย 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 ฮ่าโฮฮ่าเฮ้ย เฮ้ย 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 ผมกดแล้วนะ หรือมันต้องกดก่อนจังหวะวะ เออ เฮ้ย น่าสนใจดี ฮึฮะโฮจะฮึ ตึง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 อ้าวเฮ้ย ผมพลาดเองนะครับ ผมพลาดเอง ไอ้นี่ก็สั่นจังเลยเนี่ย เฮ้ย ตุ๊กตาหัวสั่นหัวคอนหรือเปล่า จึ๊บเจาะฮึเจาะโอปะโชจะชึจะฮึกะหึ่งดึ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 ง เฮ้ย The fuck ต้องผ่านไปให้ได้นะครับณจุดๆนี้ผมเชื่อมั่นว่าผมต้องผ่านไปได้ ตึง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  ไงเราไงเราเฮ้อผมมาถึงจุดจุดนี้ได้ไงเนี่ย แค่นี้มันทำให้ทำให้แค่นี้มันยังทำให้ผมหัวร้อนไม่ได้หรอกครับ ผมเคยเจอจุดเดือดที่เดือดกว่านี้นะครับในเกม L นะครับ นี่มันยังเด็กๆอยู่นะครับ มีอะไรก็จัดมาเลยหนู กูกดแล้วนะ The fuck กูกดแล้วนะ เอ้าเหี้ยโฆษณาเด้ง อือหือ จันไรแมนมากเลยครับ ไม่เป็นไร มึงไม่มีแรงขาเหรอ กระจอกแท้ กระจอกแท้ ฮึโชโปโอกระจอกแท้ สุดๆทำได้แค่นี้เองเหรอหนู กูโดดแล้วนะ เขาบอกว่าความไวเป็นของปีศาจนะครับ ซึ่งผมเป็นปีศาจแดง แมนยู มีใครจะด่ากูไหมเนี่ย มาแล้วครับ จุโบโฮโชเตอืออะโออือฮะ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 อืม กูเป็นอะไรของกูเนี่ย เอ้ย ผมจะใช้มือซ้ายเล่นนะครับ เนื่องจากว่ามือซ้ายของผมนั้นเคยกดคีย์บอร์ดเคาน์เตอร์โกแล้วไม่เคยพลาดเป้า การเดินของเขาจึงเหมือนกับ เดินบนกลีบเมฆ ไม่ใช่ละ มือซ้ายของผมนะครับ ผมใช้ในการเดินเคาน์เตอร์โกบ่อย กูไม่น่าคุยเลย เฮ้ย เดี๋ยวกี้นี่กูเหยียบหนามแล้วกูรอดมาได้ไงเนี่ย ไอสัตว์บั๊กปะเนี่ย ผมว่านะ หนามบางอันอ่ะมันชนได้ แต่เราไม่รู้หรอกเว้ยว่ามันชนอันไหนได้อันไหนไม่ได้ อย่างผมอะ มา กี้นี่ผมฝันไปนะครับ เป้าหมายของผมวันนี้นะ ผมว่าจะเอาให้เกินครึ่งให้ได้อะ เปลี่ยนด่านนะครับ เป็นด่านนรกนะครับ แต่ผมยังไม่ถึงฝั่งฝันสักที กูเล่นจนกูจะจำด่านได้แล้วเนี่ย The fuck ไงเล่า ไงเล่า ไอ้หนาม หนามผู้คุย เอ้า เฮ้ย มึงไม่ลงให้กูวะ เจ็ดแม่ เมื่อผมไม่พูด
This is Sparta!
อ้า โอ้ยไม่เล่นแม่งเลยเฮีย